สวัสดีค่ะ คุณครูสุนันท์ สุทธิจิตตานนท์ค่ะ สำหรับกิจกรรมในวันนี้ ชื่อกิจกรรมว่า Smart Kids ค่ะ ภารกิจในวันนี้ก็คือภารกิจกอบกู้โลกจากหุ่นยนต์วายร้ายค่ะ นักเรียนจะได้เรียนวิธีคิดผ่านการถอดรหัส พร้อมเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ โดยในครั้งนี้จะสอนการเข้ารหัสและถอดรหัส ในรูปแบบของ Atbash และ Caesar Cipher ค่ะ
Caesar Cipher ถอดรหัสตามฉบับซีซ่า ห้าสิบแปด ปีก่อนคริสตกาลได้เกิดสงครามที่เรียกว่า Gallic War จูเลียส ซีซ่าเป็นหนึ่งในสามของผู้นำอาณาจักรโรมัน มีกำลังทหารมากมาย และปกครองดินแดนถึงสี่หัวเมืองหลัก นอกจากซีซ่าจะต้องปกป้องอาณาเขตของตนแล้ว ยังต้องทำการล่าอาณานิคมเพื่อขยายอาณาเขตและอำนาจการปกครอง โดยทหารของซีซ่าจะถูกแบ่งออกตามสถานที่ต่างๆ และจะได้รับคำสั่งบัญชาการผ่านทางจดหมายลับที่ซีซ่าจะเป็นคนส่งให้ อาณาเขตที่ซีซ่าปกครองนั้นเริ่มขยายกว้างมากขึ้น เวลาที่ใช้ในการส่งจดหมายก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ทำให้ศัตรูสามารถเข้าขัดขวางและรับรู้ความลับของซีซ่าจากจดหมายได้ แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม ซีซ่ายังคงต้องสื่อสารกับเหล่าแม่ทัพผ่านทางจดหมายอยู่ และนั่นเป็นเหตุผลให้เขาเริ่มคิดที่จะหาวิธีป้องกันข้อความในจดหมายนั้น โดยการเข้ารหัสข้อความให้ดูเหมือนไม่มีความหมายและเข้าใจได้ยาก และนี่คือจุดเริ่มต้นของการเข้ารหัสแบบ Caesar Cipher โดยขั้นแรก ซีซ่าได้ตกลงกับเหล่าแม่ทัพถึง offset หรือจำนวนตัวอักษรที่จะถูกเลื่อนออกไป ที่จะเป็นตัวช่วยในการไขรหัสนั้นๆ ตัวอย่างเช่น หากซีซ่าและเหล่าแม่ทัพตกลงกันไว้ที่ offset สาม offset จะถูกเลื่อนโดยการหมุนวงล้อด้านในให้ทวนเข็มนาฬิกา หรือหมุนไปทางซ้าย สาม ตัวอักษร โดยวงกลมด้านนอกจะแทนตัวอักษรของข้อความจริง หรือ plain text และวงกลมด้านในจะแทนตัวอักษรของรหัสลับ หรือ cipher text จากตัว M กลายเป็นตัว P ตัว E กลายเป็นตัว H ตัว T กลายเป็นตัว W ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จากนั้นซีซ่าก็สามารถส่งจดหมายที่เข้ารหัสแล้วให้กับเหล่าแม่ทัพได้เลย เมื่อแม่ทัพได้รับจดหมายแล้วก็ทำการถอดรหัสหรือ decrypt โดยใช้ offset ตามจำนวนที่ตกลงกันไว้ เพียงแค่เท่านี้ก็สามารถเข้าใจถึงเนื้อหาของจดหมายนั้นได้แล้ว และโดยวิธีการนี้เอง ซีซ่าทำให้จดหมายลับของเขามีความปลอดภัยมากขึ้น สามารถนำทัพของเขาได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนได้รับชัยชนะมากมายในสงคราม แม้ยุคของซีซ่าจะหมดไป แต่หลักการของ Caesar Cipher ก็ยังถูกใช้เรื่อยๆมาจนถึงปัจจุบัน หากน้องๆ คนไหนสนใจการเข้ารหัสแบบซีซ่า เรียนวิธีคิดผ่านวิธีโค้ด มีมินิเกมที่จะให้น้องๆ ได้รับภารกิจเป็นผู้กล้าในการปกป้องโลกจากเหล่าหุ่นยนต์วายร้าย ที่ทั้งสนุก ได้ความรู้ และที่สำคัญยังได้รับใบประกาศนียบัตรหลังจบเกมอีกด้วยนะครับ หากน้องๆ คนไหนสนใจสามารถพบกับเราได้ที่ Atbash and Caesar Games มินิเกมที่ถูกออกแบบมาสำหรับน้องๆ ทุกคน จากพวกเราเรียนวิธีคิดผ่านวิธีโค้ด
สำหรับในหน้าจอนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างเวลาที่นักเรียนเข้าไปในตัวโปรแกรมแล้วหรือในตัวของเกมแล้วนะคะ นักเรียนก็จะเจอหน้าต่างแบบนี้นะคะ นักเรียนสามารถกดที่ปุ่มสีเขียวคำว่าเริ่มเล่นได้เลยค่ะ นักเรียนคนไหนที่พร้อมที่จะเล่นเกมแล้วนะคะ นักเรียนสามารถจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นที่หน้าจอนี้ได้เลยค่ะ และเมื่อนักเรียนเล่นเกมเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็จะได้รับใบประกาศแทนคำขอบคุณค่ะ และพบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ